สวัสดีจ้าพี่น้อง พามากินปลาทูมันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งเอเอาแบบว่าหอมกระเทียมซอยๆ แล้วก็พริกพี่น้อง เอก็จะแบบว่าเจียวให้หอม แล้วก็เป็นพริกแห้งพริกสดใส่มันไปพี่น้องจ๋า บีบบักนาวใส่ นี่ละแซ่บพี่น้อง เอามาคลุกข้าวสวยฮ้อนๆ แบบ อื้อหือ บ่ต้องเว้าถึงเลยจ้ะ เมนูอร่อยอร่อย เบิ่ง เอจะบี้บี้บี้เบิ่ง นี่ บี้ นี่เสีย พี่น้อง นี่ คลุกข้าว ข้าวสวยฮ้อนๆ เบิ่ง น้องว่ามันสิแซ่บบ่ เอว่ามันแซ่บ <laughs> ความเค็มแค่นิดเดียวพี่น้อง ขึ้น มากินตัวใหญ่ๆ อื้อหือ บ่เค็มหลาย หอม ปลาทูหอม มันสิบ่คือปลาทูเค็มทั่วไป หอมมาก เชีย เอสิแบบใส่บักพริกพี่น้อง เพีย พริกแห้ง ทอดให้มันหอม อื้อหือ เลิศ ใส่ลงไปโลดจ้ะ คลุกเข้า บีๆ ให้มันน่ากินพี่น้องจ้ะ มันก็น่ากิน อื้อหือ หอม เลิศ หอมพริกแห้ง อื้อหือ นี่จ้ะ เอ๋บ่มักซอยใส่ซื่อๆ แหมพี่น้อง เอ๋มักไปเจียวให้มันหอมๆ แหม จะได้อรรถรสแหม ในการบี้ ในการบี้ <laughs> บีบบักนาวใส่นี่คือแบบเลิศ ถ้าเฮากินบ่เบิดเนาะพี่น้อง เฮาใส่ตู้เย็นไว้ได้ หรือบ่ต้องใส่ก็ได้ บักพริก เฮ็ดบ่กรอบหลาย นี่ ใส่ไป ใส่ไปโลด หอม ว้ายเดิง <laughs> มื้อนี้แบบเอาแนวเทิร์นให้แบบว่ามันน่ากินเนาะ นิดหน่อย นี่ เงี้ย ปลาทู ข้าวปลาทูอร่อย ไปไหนมา อื้อหือ อื้อหือ น่าเกลียดเนาะ คนถ่ายคลิปอยู่มันยืนนี่ด้วย คนถ่ายคลิปอยู่มันยืนตัวเตะๆ อยู่พี่น้อง ไม่มารยาท ตัวใหญ่คัก ตัวละ 50 บาทพี่น้อง บักพริกนี่ เอาไหมลูก หัวปลาทูไหม มันค่อยไปลูกชายหน่อยพี่น้อง ปลาทูหอมนี่มันแซ่บอีหลีพี่น้อง เปลี่ยนการวางให้มันสูงขึ้น มันคือทรงเดิงๆ มันก็เลยวางบ่บาลานซ์ ให้มันเห็นอาหารแบบน่ากิน เบิดด้านหนึ่ง เฮาก็กลับด้าน แค่นี้ เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้ว มีแต่พริก อร่อย บีบบักนาวใส่นี่แบบเลิศอะ เข้ากันนะ หอม แช่ตู้เย็นไว้ กินอะ เนี่ย ต้องแบบนี้ เฮ็ดกับข้าวแบบดูเด่น น่ากิน แต่เวลากินแบบมือเปล่าจะลำบากนิดหน่อยนะคะ อาหารดูน่ากินมาก อาหารดูเด่นก็จริง แต่บ่เหมือนเฮาตั้งต่ำๆ ตั้งต่ำๆ อาหารบ่เด่น แต่ว่ากินถนัด <laughs> เนี่ย ส่วนตัวมักกินปลาทู มักคัก เอ๊ะ มักกับมาคลุกข้าวอะ กินปลาทูมันใหญ่อะ ต้องกินแบบเอามาคลุกข้าวสวยอะ โอ้ย พริกป่นนะ ชอบ เบิ่งก่อน สิใส่ตู้เย็นไว้กินต่อพี่น้อง หลายมื้อแล้วแต่ว่ามัน เอาไว้ไป ครับ ใส่ผงนัวไปนำด้วยเนาะ เดี๋ยวแบบว่าเอาไปผัด ใส่ผงนัวลงไปในนี่ มันจะมีความนัว หอม อิ่มแล้วจ้า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นู๋เอ๋ด้วยจ้า สวัสดี